ปึ๊บ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถซื้อสดกันบ้างดีกว่า ถ้าใครแบบว่าไม่อยากจัดไฟแนนซ์ซื้อปุ๊บจบปั๊บเลยนี่ เราพามาดูคันนี้เลยนะครับ เป็น Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า อี นะครับ เป็นตัวรถปี สองพันสี่ นะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะฮะ รถปีเก่าแล้วเราขายสดๆเลยนะครับ ราคาคันนี้หน้าร้านเราขาย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ใครดูคลิปนี้มาเอาไป หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน พอครับ ลดไปเลย สี่หมื่น บาทนะครับ ถ้วนๆนะฮะ สบายๆบอกเลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอน เพราะว่ารถก็ขับได้โอเคนะครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เราขายตามสภาพเลยนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ไม่ต้องจัดไฟแนนซ์ให้เสียเวลา ใครถูกใจเนี่ยมาเอาไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูห้องเครื่องกันด้วยนิดนึงนะฮะ ใครแบบไม่อยากจัดไฟแนนซ์เนี่ยซื้อสดเอาไปเลยคุ้มๆนะครับ ลดไปเลย สี่หมื่น นะฮะ อ่ะ นี้เราสตาร์ทอยู่นะครับ เสียงเครื่องนี่ก็คือค่อนข้างเงียบเลยนะฮะ นี่ เครื่องเกียร์ดีไม่มีสั่นนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรเลย ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นด้วยนะฮะ คันนี้ก็ถือว่าได้ไปเนี่ยครบจบแล้วนะครับ ก็ลูกค้าเอาไปอ่าตกแต่งเพิ่มกันนิดหน่อยเนี่ยก็เรียกว่าทรงสวยใช้ได้แล้ว และที่สำคัญมีอะไรอีกอ่ะมาดูข้างๆนะครับ นี่ ตัวนี้ได้ล้อแม็กไปแล้วนะครับ นี่เป็นแม็กสีทองนะครับ แบบนี้เลย เจ็ดก้านนะฮะ โอ้โห ราคานี้นะครับ ได้ล้อแม็กไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ซื้อสดนะครับ ไม่มีบวกแวตบวกอะไรเพิ่มเลยนะครับ ค่าดำเนินการไม่มีเราให้ไปเลยฟรีๆ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน มาขับไปได้เลยครับผมอ่ะให้ดูด้านข้างกันนิดนึงว่าสภาพเป็นยังไงให้ดูรอบคันนะครับ ตัวนี้อ่ากระจกมองข้างนี่มีโครเมียมหุ้มมาด้วยนะฮะ นี่อ่ะเปิดให้ดูด้านหลังนิดนึง นี่นะครับเบาะก็พับได้ หกสิบ สี่สิบ นะฮะนี่ ใช่ก็นี่ครับ สภาพก็โอเคนะฮะเบาะผ้านี่นุ่มๆนิ่มๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดชำรุดนะฮะลองดูภายในก็โอเคนะครับ ตามราคานะครับแจ๊สคันนี้บอกเลยว่าได้เนี่ยคุ้มแน่นอนย้ำด้วยว่ารถปี สองพันสี่ นะครับ ได้ล้อแม็กอย่างนี้นะครับ จบสดตามราคาที่แจ้งเลย ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยมาด้วยนะครับ สองจุด อ่า ใครแบบว่าหารถซื้อสดตามสภาพเนี่ย จัดคันนี้ได้เลยนี่ข้างหลังนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ อุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะฮะ โอเคสำหรับใครที่สนใจคันนี้เราย้ำกันนิดนึงนะครับ เป็น Honda Jazz นะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า นะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เบนซินนะครับ ก็ราคานะครับจาก หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ เหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อสดไม่มีบวกแวตบวกค่าดำเนินการอะไรเพิ่มเลย หากใครสนใจซื้อสดก็แคปคลิปนี้นะครับ ส่งมาที่ ไลน์ แอดได้เลย แล้วก็สามารถโทรมาหาโน้ตได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ย้ำเลยว่าขายตามสภาพเลยนะครับ ลดไป สี่หมื่น บาทนะครับ มาขับไปได้เลย ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็โทรมาได้เลยนะครับ